เลี้ยงมาเถอะเอาบุญ ให้คิดแต่ว่าเมื่อก่อนเคยเป็นแม่กับลูกกัน ก็เคยทำงานอยู่ร่วมกันที่บริษัทธนนันท์เมื่อก่อน เขาทำถนน
อืม เขาก็ทำก่อสร้างนี่แหละใช่ไหมพี่ก็ทำด้วยเหรอ
ใช่ ไม่ทำป้าก็ขายของอยู่อย่างนี้ตลอด
อ๋อพี่ก็ขายของ
ใช่
อะฮะๆ
ก็พอทีหลังก็แฟนป้าก็ออกจากนั้นก็มาอยู่บริษัทฝั่งนี้
อืม
ป้าก็ไปขายของแบบนี้ไง
อืม
เพราะเมื่อก่อนตอนที่ว่ามีคนงานอยู่ 3-4 คนป้าจะเข้าไป
อ๋อ
พอแกอยู่ไป สักระยะหนึ่งบริษัทเขาก็ยุบนะ
อืม
ยุบทีนี้คนงานทุกคนก็คือต้องย้ายกลับบ้านหมด เพราะเขามีบ้านมีช่องเขาไปกัน ทำมาหากินของเขาทุกคนแต่มีแกคนเดียวไปไหนไม่ได้
อืม
เพราะเมื่อก่อนแกทำร้านตาช่างอีสานเนี่ย ถึงพอรถชนแกก็ทำอะไรไม่ได้ คือไม่ค่อยคุกคีกับแก
อ๋อไม่ได้คุกคีด้วยซ้ำ
แก ไม่ได้คุกคีแกจะสนิทกับคนอื่นมากกว่า
อืม
แต่คนที่แกคุกคีก็คือแกก็ไม่ได้ไปอยู่กับเขาเพราะว่า
แยกย้ายหมดแล้ว
ใช่เขาไปกันหมด เขาบอกว่า กูขอไปอยู่กับมึงที่นั่นได้ไหม ถึงป้าว่าเดี๋ยว ถามพี่พงก่อนถ้าแกโอเคก็คือนั่นน่ะนะ
คือเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาก็ไม่มีใครอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ พอโอเคถึงพี่พงก็ให้คนงานเนี่ยช่วยทำนี่ให้
อืม
ทำบ้านให้เลย แล้วก็เลยเอามาอยู่นี่พอทำบ้านเสร็จก็แฟนก็ไปขนของมาให้แก
อืม แล้วในมุมของเราอะลำบากใจไหม
เรา ไม่เลยเต้ยไม่ได้ลำบากใจคือปกติทุกอย่าง
อ๋อ
ปกติป้าไม่เคยคิดว่าแกมาอยู่ จะมาอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เคยมีเลยนะเหมือนพี่น้องที่อยู่นะบางทีป้าถ่ายรูปส่งมาให้ดูนะเนี่ยคนเนี้ยที่ว่าป้าเลี้ยงแกดูแลที่อยู่กับป้านะพี่น้องไม่เคยพูดเลยว่ามึงไปรับภาระอะไรอย่างนั้นนะพี่น้องไม่เคยพูดพี่น้องบอกว่าเลี้ยงไปเถอะเอาบุญ
อืม
ให้คิดแต่ว่าเมื่อก่อนเคยเป็นแม่กับลูกกัน
อ๋อ
พี่น้องพูดอย่างเงี้ย ทุกคนนะด้วยพี่น้องบ้าพูดอย่างนั้นทุกคน
ดีจังเลยเนาะ
เมื่อก่อนเหมือนว่าอะไรป้าก็พูดง่ายๆคือลำบาก ลำบากก็ เพราะว่าแม่ป้าตายตอนนั้นเขายังไม่มีพวกโทรศัพท์แบบนี้เทียงเต้ยเขาโทรเลขใช่ไหมโทรเลขไม่ถึงโทรเลขตีกลับถึงเขาออกอากาศทางวิทยุนะ ถ้าออกอากาศวิทยุว่าป้าอยู่ที่ไหน
อืม
แม่เสียแล้วอะไรอย่างงี้นะยังไม่รู้เลยนางเต้ยแต่ฝันร้ายอยู่เรื่อยเลยนะฝันไม่ดีอะนะ
อืม
ก็เลยนั่นเนี่ยไม่ใช่ได้ไปเทียงเต้ยแม่ตายไม่ได้ไปเผาไม่รู้เรื่องเลย
อืม
เหมือนว่าป้ามีบาปอยู่ในใจคล้ายๆว่าคาใจตัวเองอยู่นะ
อื
ว่า
ม
แม่เสียก็ไม่เคยได้รู้
ก็เลยทดแทน
ใช่
หมายถึงเราก็ไม่ได้ไอ้รังเกียจเลยอะไรก็เรื่องกัน
นั่นไง ใช่ใช่
ตลอดชีวิตของคุณแม่จนถึงตอนนี้ เราไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่าภายใต้คำปฏิเสธนั้นซ่อนความรู้สึกอะไรไว้บ้าง ปลายทางของภารกิจในวันนี้อีเต้ยทำได้เพียงยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า ต้องรอลุ้นกันต่อแล้วนะครับว่าคุณแม่จะเปิดใจให้เรามากกว่านี้หรือไม่
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ